ค่ะ
สวัสดีครับเจ๊นง
งวดที่แล้วคือยินข่าวว่าดังคนเดียว
ดังคนเดียวค่ะบ่ได้เอาลงช่องเลยบ่ได้ดังบ่ได้บอกอันพี่น้อง FC เลยจ้ะ
คือบ่บอกเลขมาจังได
อันที่แรกๆหั้นนะว่าเลขเจ้าของนะฝันเป็นหยังคืออั่นบ่เข้าแท้จั่งซี้นะ
อืม
จ้ะก็เลยมื้อนั้นก็เลยโอ๊ยทดลองเบิ่งก่อนนะว่าซั้น
อืม
ว่าอั่นไปจุดธูปอั่นขอปู่เป็นธูปตัวเลขนั่นแหมจ้ะ
ขออยู่ไสค่ะอยู่อัน
ขออยู่ร้านพระนั่นล่ะจ้ะ
อ
หิ้งพระนั่นล่ะ
ื อันหมอบ้านปู่จันนี่บ่
แม่นจ้ะ
นายหิงเลย
จ้ะอันที่แรกๆนะวันที่อันก่อนเลขสิออกวันที่30เนาะก็เลยอั่นจุดขอเลขลาวซะก่อนว่าซั้นขอเลขลาวแล้วก็ขอเทิงเลขลาวเทิงรัฐบาลเด้อปู่ว่าซั้นจุดขอเพิ่นน่ะ อันจุดเที่ยวแรกเพิ่นก็ให้มา789บัดทีนี้ก็มาเบิ่งซอมเบิ่งมาเรื่อยๆแหมจ้ะมันก็มาออกหวยลาวอยู่แต่ว่าอันจากอัน9เป็น6บ่ออก67หวยลาวงวดนั้นนะแล้วก็แต่ว่าสองงวดน่ะออกสองเทื่อเลยแหมจ้ะ
อืมครับ
จ้ะมาลาวสองเทื่อบัดทีนี้ก็เลยคือจั่งใดบุโอ๊ยจุดอีกก่อนนะซั้นมื้อวันที่ก่อนหวยใหญ่สิออกก็เลยมาจุดอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
จ้ะจุดอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นจุดไปจุดรอบแรกนั่นเป็นไหม้มาฮอดเห็นนั่นเลข8จ้ะเห็นเลข8บัดทีนี้เอ้าคือบ่ไหม้เบิดตอนนั้นก็บ่รู้เนาะอันก็เลยโอ๊ยอันนั่งจุดกับน้องคิมี่แหมจ้ะ <laughs> น้องคิมี่ก็นั่งอยู่ทางข้างไหว้พระกับแม่บัดนี้ก็เลยน้องคีมันไม่ไหม้หมดเดี๋ยวแม่จุดใหม่ก่อนว่าซั่นก็เลยเอานั่นเอาอันธูปนะไปจุดอีกแล้วก็ตั้งไว้ก็เลยไหม้ลงมาเบิดเห็นเป็น835พอไหม้ลงมาเบิดตัวเลข8น่ะนะหักลงไป
อืม
จ้ะหักลงไปแต่ว่าอันก็ซ่อมเบิ่งว่าอันแรกกับอันที่สองอันใดสิเข้าแหมจ้ะก็เลยบ่ทันได้บอกลงช่องบ่ทันได้บอกอิหยังเนาะ
อ๋อ อืมครับ
จ้ะก็เว้ากับลูกอยู่โอ้มันเข้าหวยลาวอยู่ตั่วนี่ปู่เพิ่นให้อีหลีอยู่ว่าซั้นบัดทีนี้พอมาหวยใหญ่จ้ะพอมามื้อหวยใหญ่ก็บ่เอาที่จุดขอเพิ่นน่ะบ่ได้เอามาเล่นหรือว่ามาบอกผู้ใดเลย
อ๋อครับ
จ้ะ แล้วบัดทีนี้ก็เลย มันโลดออกมื้อนั้นออกหวยใหญ่ออก89แม่นบ่จ้ะจ้ะเพราะว่าจุดรอบแรกน่ะออก789ตอนจุดขอรอบแรกนะ
แม่นครับ 89 อืม อ๋อครับ
รอบที่สองนะ เพิ่นมาสื่อว่ามันบ่ออกแบบว่าตัวนี้บ่เข้าเด้อเพิ่นเลยเฮ็ดให้มันหักแล้วก็จุดบ่ไหม้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออเลยเข้าใจว่าโอ้เป็นจั่งซี้นี่เองจั่งซี้แหมจ้ะ
จุดสองรอบ
จุดสองรอบ
แล้วปัตตานีงวด
ก็เสียดาย <laughs> ที่นี่นะ
ไม่ได้
จ้าเสียดายว่าแล้วมาเอาเลขความฝันเจ้าของ บ่เข้าจักเทื่อความฝันเจ้าของว่า บอกง่ายๆซะ
อ๋ออืมแต่จุดธูปปู่ให้อยู่89
จ้า
อืมครับ
ที่นี่ก็เลยพอเลขออกวันที่30ธันวา ยามมื้อแลงมื้อวันที่30ธันวา ก็เลยมาจุดขอเพิ่นอีกโอ้ยปู่เอ้ยลูกหลานชั่วหลายเด้อปู่ย่าอั่นปู่ย่าให้อยู่แต่ว่าลูกหลานหั้นเอาบ่เป็นก็เลยว่าจั่งซี้
อืมครับ
จ้าก็เลยบ่ได้บอกผู้ใดเลยว่าซั้นดอก รอบนี้นะขอแก้ตัวใหม่ได้บ่ซั้นดอก อั่นให้ปู่ให้ย่าเมตตาอีกแหน่เด้อหั้นนะก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ก็เลยอั่นจุดขอเพิ่นอีกบัดนี้ เพิ่นรอบนี้จุดขอเพิ่นก็คืออั่นไหม้รวดเดียวเลยบ่ได้จุดต่ออีกจ้ะ
อืมครับ
อืม
จ้ะได้709
ได้
709
709
709 อืมเลข
จ้ะ
ต่องวดไว้ก่อนนะครับ 709นะครับ
งามเลยค่ะ
จ้ะ
เลขรถตัวนี้เห็นบ่นี่907
เห็นบ่
709
แม่นจ้ะ 709
09
ในจุดตรงไหนครับมีธูป
อันนั้น
จุดที่ไหนครับจุดขอปู่ขอย่า
จุดอยู่อั่นบ้านปู่จันทน์น่ะจ้ะอยู่
อื ม
หิ้งพระนั่นล่ะ
อืม 706นำเนาะ
จ้ะ
706นั่นนี่เพิ่นไปตัดเอา เลข
เจ็ด
706
ธูป
เด้อ77
จ้าก็เลยว่าโอ้ยปู่อั่นเมตตาลูกหลานอีกแหน่เด้อซั้นดอกงวดว่างหั้น
709 706 FC ไปตัดเอา
ลูกหลานคือชั่วโพดซั้นดอก
อ๋อ มันบ่ได้ออกไสได้มัน
จ้า จ้า
709นะครับ
จ้า
อันนี้เลขธูปเนาะ
แม่นจ้ะเลขธูปขอจากปู่จากย่า เอาอั่น นี่ล่ะ ตั้งจิตกับเพิ่นว่างวดนี้นะให้ลูกหลานได้แก้ตัวแหน่ จ้าว่าสิเข้าบ่
อืม
709นะว่างหั้นนี่เอาบ่เป็นหลาย เห็นอยู่บ่คะ
709 701 7จะเป็นหนึ่งได้ไหมครับหรือไม่เป็น
จ้ะ บ่น่าจะเป็นจ้ะน่าจะเป็น9กับ6นี่ล่ะ
อ๋อจะเป็นเก้าจะเป็นหกมากกว่า
จ้า แต่ว่าจุดอันนี้นะ หวยลาวนี่ บางหั้นนี่ยังบ่มา จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่รู้ว่าสิเข้าบ่
อืม
เที่ยวนั้นจุดน่ะเข้าหวยลาวสองเทื่อแล้วก็มาเข้าหวยใหญ่ เที่ยวนี้อั่น
อืม
หวยลาวยังทันได้มา จ้ะมื้อแลงนี่ ซ่อมเบิ่งก่อน
อื
<laughs> จ้ะซ่อมเบิ่งมื้อแลงกับมื้อ
ม นี่สิอั่น ไปลาวก็ได้แม่นบ่
จ้าเพราะว่าขอเพิ่นว่า ขอลาวกับขอใหญ่เด้อจ้าจั่งซี้นะ
อืม709 706ค่ะ
จ้าคันปีนหัวขึ้นก็สิเป็น6นั่นล่ะ
อืมแม่นอยู่ ลงก่อนก็ได้ค่ะวันนี้อันเจ๊นงบ่ได้ฝันบ่มัน
จ้า บ่จ้ะบ่ได้ฝันเลย คือ จิตใจคือมุ่งขอปู่อย่างเดียวเลยเพราะงวดว่างหั้นเพิ่นให้มา แบบ789ก็ให้คักให้แหน่โพด <laughs> จ้า
อืม
ให้คักให้แหน่โพดก็คือเอาบ่เป็นโพดคือชั่วโพดซั้นดอกว่า
อันนี้คือจุดอยู่หม้องเก่า
หม้องเก่าจ้ะหม้องเก่าอันนี้ว่าแต่เลขออกวิดก็ จุดเลย หวยใหญ่ออกปุ๊บยามมื้อแลงมาน้องก็เลยจุดเลย จ้ะเพราะว่าน้องว่าน้องชั่วหลายงวดว่างหั้นนี่น้องบ่ได้เอามาบอก เพิ่นคือให้อยู่เจ้าของคือเอาบ่เป็นจั่งซี้นะบ่ขึ้นบ่ลงบ่หยังเลยแหม
อืม บอกทางช่องก็ ยังไคแล้วเนาะ
จ้า
ไม่ได้บอกใครเลย
บ่ได้บอกไผเลยจ้ะ
ไม่บอกใคร
ก็เทิงว่าย้านเจ้าของน่ะจุดบ่แม่นจั่งซี้น่ะแหมจ้ะ
อืม
ครับ
จ้าก็เลยทันได้กล้าบอกว่ามันเป็นเทื่อแรกของนงจั่งซี้แหมที่สิลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งหั้นนะ
อืม
ไปทางลาวเนาะบ้าน
จ้า <laughs> เดี๋ยวนี้
มันคือความนอนเนาะบ้าน
งวดนี้จุดได้ตัวไหนนะครับ
709จ้ะ
709
แม่นจ้ะไหม้รวดเดียวเลย
โอ้
จ้ะบ่ได้ถิ้มคือเที่ยวว่างหั้น
ครับ จุดธูปขอปู่ขอย่านะครับได้ 709นะครับ
แม่นจ้ะเพิ่นมาสื่อ
อยู่อัน
ถ้าเกิดว่าเลขบ่เข้า
อยู่ตำหนักปู่จันทร์ได้เพิ่นขอนี่
จ้า
อืม
ถ้าเลขบ่เข้านี่ เพิ่นสิหักครึ่งหักถิ้มเลยแหม
อ๋อธูปหัก
ครับ
อืม
แม่นแต่ว่าตอนที่เพิ่นมาสื่อตอนนั้นน่ะน้องบ่รู้แหม จ้าบ่รู้ว่าเพิ่นมาสื่อบอกว่าบ่ได้เด้ออีหล่าจั่งซี้นะ
อืม
นั่นล่ะ แต่ว่างวดนี้น่ะปรากฏว่าเพิ่นไหลลืดๆๆๆดีหลายจ้า
ครับ709นะครับ
จ้า709
ค่ะขอเบิ่งตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
ครับผม709 706หางเดียว
จ้าก็ตัดสองตัวเอาเด้อจ้ะ
ครับให้ FC ตัดเองเนาะ
จ้า
ที่ตัดเองนี่สิก็แฮงบ่ตัดซ้ำ แล้วมาว่าตัดเองเถอะ
ในหมุนมาทางนี้นิด
ไม่ได้ตัดอีกล่ะ
เอา ตามดวงตามบุญตามศีลตามทานล่ะซั้น
ตามดวง
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
จ้า
เว้าไปเว้ามาแม่อุดรแม่สิลา
แนวทางของเจ๊นงนะครับ